หายไปไหนโอเค โอเค konabanwa มังกรเพิ่มพิชนายสกายดากิโคนะวันนี้มากับ
ฮะ
กับ
ฮะ
กับข้าวกับข้าว
What?
กับพวกเราสามคน คนแรกคุณกูชนะ
ทีมเอฟเฟกต์ผมขอทีมเอฟเฟกต์หน่อยฮะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บคุณกูชนะรู้ไม่ใช่เราเองครับผม
สวัสดีครับเบชาไอไหมค่ะ
แล้วก็ <coughs> สวัสดีค่ะ คุณ Buteyki ค่ะ Buteyki <laughs> อืม
อ๋อปุดเชกี้ถามทุกคนก่อนค่ะ
อะไรอ่ะวันนี้ ครับ
ไม่ถึงถามแชท
ขอแชทอ่ะ แชท
สำหรับวันนี้ไม่มีการละครไม่มีการแสดงนะคะ ขอได้แจ้งไว้ก่อนเลยนะตรงนี้นะคะว่าเจ๋งเจ๋งกี้กูเจกี้มันมีอยู่แค่นั้นนะคะทุกคนคะมันเอาอะไรมาเป็นการแสดงและการละครหรืออะไรทั้งสิ้นถามก่อนดีกว่า
ไม่มี
ใครรู้จักคอนเทนต์วันนี้บ้างฮะถามก่อนมีใครแบบว่า เอ๊ะ วันนี้พวกเขาจะไปทำอะไร เคยไหม
อ่านี่ไงเรา
เพราะว่าพวกหนูก็งง งงมากเหมือนกัน
มีใครรู้จักคุณเทกี้บ้างคะ
นี่คือตั้งโพลสองฝั่งนะคะรู้จักและไม่รู้จัก
อ่า อ่าไม่รู้สองคนสาม
เออ
อ๋อไม่รู้
คนอ่ะ
เอ
ละ
ไม่รู้
อ
<laughs>
เราไม่รู้อะจริง
โห ไม่รู้เยอะกว่าเยอะ
คอมเมนต์แม่งเป็นเอกฉันท์
อย่าว่าแต่เราไม่รู้แชท
ครับ มันชัดเจน
ก็ไม่รู้เช่นกัน อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อ่าฮะ
เหมือนเคยเห็นอยู่นะ ไม่รู้จักครับ ไม่รู้ อ่านก่อนแล้วกัน
ตรงนี้คือเปอร์เซ็นต์เก้าสิบสิบอะ
เก้าสิบสิบจริง
ไม่เก้าสิบเก้าหนึ่งตอนเนี้ย
อ่า
ๆตั้งแต่ดูมายังไม่เห็นอันไหนที่บอกว่ารู้จักเลยอะหรือบูตา
อ่า
ตาฟางไม่มองไม่เห็น
แต่อธิบายหน่อยได้ไหมเดี๋ยวรู้จักก็อยากจะอธิบายให้ฟังเหมือนกันถ้าหนูรู้จัก
อธิบายอ่ะโอ้โห ไม่คือคือบุกกับคนนั้นอะไม่ไม่ไม่เคยดูคือเคยได้ยินแหละว่าว่าคือเจกี้คือเจกี้แต่ไม่เคยดูด้วยตัวเองไงเกมไหมคือมัน
อืม อะไร
เออ
เห็นผ่าน
เอ็มนี้อ่ะ
มีพิมพ์ในแชทด้วยอะ
เออ
<laughs> ไม่สู้เสียงแล้วเหรอ หนูหนูสู้ไม่ไหวค่ะ
ๆหนู หนูสงสัยไงแบบว่าไม่มีใครรู้หนูรู้จักให้ก็ได้
อ๋อแล้วหนูรู้จักป้าจริงๆแล้ว
อืม เออไม่อะ
เออ
อ้าวเหรอ
เคยเคยดูนะเคยดูแค่คลิปเดียวจากนั้นไม่เคยวนมาหน้าฟีดอีกเลยใช่
คลิป
อ่า
เฮ้ยแต่
ไหนคลิปไหน
อืม คลิปแบบว่าไปเข้าห้างเอ้ยไปซื้อของอเมแล้วก็คุณเคกี้หรือสักอย่างหนูก็เลื่อนผ่านไปใช่
แล้วแต่จริงๆมันก็มีอยู่แค่นั้นนะ ก็คือบูไปแอบนั่งนั่งดูมาแล้วล่ะ
อืม
ก็มีแค่บอกว่าโอ้คุณเจกี้คุณเจกี้แบบก็ก็ขอบคุณคุณเจกี้อย่างงี้อย่างงี้แค่นี้
แต่รู้
เออ
เรียกคุณเจกี้
รู้ดูนะประมาณ
ว่าพี่ดูคือความหวังสุดท้ายของของของ
ใช่
live นี้ละจริงๆ
ครับแต่วันนี้พอดีว่ารู้มาเป็นคุณเทกี้อะแล้วคุณเทกี้เขาไม่พูดอะไรเลย
เออ เขาไม่พูด
ก็บอกแล้ววันนี้เราไม่มีโลพง roleplay ละครอะไรทั้งนั้น เรามานั่งคุยกันเฉยๆแค่แต่งตัวคอสเพลย์เป็นคุณเจกี้เฉย
อืม อ๋อ โอเค
คือทุกคนพวกเรานั่งนั่งคุยกันใช่ป่ะแล้วแล้วเราไปดูหัวข้อของวันนี้คือการสลับนะคะ
อืม
การสลับเป็นคุณ
ๆสลับ
คุณออ
อืม
กับ คุณเชกี้แล้วทีนี้ถ้าเวลาสลับกันอ่ะโอเคเข้าใจอยู่ในบทของคุณออนที่เขาจะพูดว่าแบบเออ
อา
thank you thank you คุณเชกี้เอาหมดเลยนะครับถึงนี่ถึงนี่
อา อา
thank you thank you ปึ๊บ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 คุณเชกี้ไม่พูดอะไรเลยค่ะทุกคน
<laughs> ก็คือคุณเจกี้ก็คือยิ้มแล้วก็แบบพยักหน้า
อันนี้คือสลับมานั่งแบบมานั่งพักงาน
<laughs>
หมายความว่ายังไงอ่ะเออก็เลยแบบว่าอ่ะไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าไลฟ์วันนี้จะจะทำอะไรยังไงคือแบบก็เลยเอาเป็นว่าถือว่าเรามานั่งพูดคุย free talk กันละกันเนอะแล้วก็ขออนุญาตแจ้งอีกอย่างหนึ่งนะคะวันนี้ไลฟ์จะไม่เกินหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีไม่เกินนั้นอย่างเด็ดขาดนะคะเนื่องจากทางหนูมีเอ่อภารกิจอันยิ่งใหญ่หลวงที่ต้องไปทำกันต่อนะคะ
ถูก
เกินมาหนึ่งนาทีตายแล้วไม่น่าละเอออย่างเงี้ยขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกการเรียนและก็สมัครสมาชิกขอบคุณทุกการบ๊ายบาย
เดี๋ยว
หนักไหมครับทำไมไม่ให้การ์ดข้างๆถือของให้ครับเออพอดีว่าอาเจเขาแปะมาว่ามือโคนาค่ะ
<laughs> ก็คือสรุปแล้วคุณหนูถือของเองอัดก็คือก็ยืนหล่อๆไป
ใช่
วันนี้การงานสบายมากเลยครับผมได้เงินเดือนเท่าไหร่แล้วครับวันนี้
<laughs> ของก็ไม่ต้องถือ
ก็เลยแบบว่าทั้งมือเนี่ยค่ะทั้งของทั้งมือให้การ์ดถือไม่ได้จริงเขาเขียนมาแล้วว่ามือโคนะมือเอมี่ไม่ไม่มีมือของบริการเลย
เออไม่มีของบอดี้การ์ดเลยไม่มีมือบุมือลุอะไรไม่มีเลย
เออมายืนเท่ๆอย่างนั้นเลยค่ะ
ใช่ฮะ
อ่า
ตามที่คุณเทกี้เทกี้อยู่ใน
ยืนยืนเป็น
เออ
เออใช่
แม่งดีเงินเงินดีอย่างนี้นี่ผมชอบเลยฮะ
Oh my god
เออ งานไม่เดินเงินก็มาจากไหนก็ไม่รู้
พูดก็พูดเถอะทั้งสามสาวตรงนี้เป็นสาวใส่ช็อปไหมคะแบบแบบคุณออย
<laughs> อืมไม่ได้ช็อปเท่าไหร่
แบบคุณออนไม่ไหวฮะไม่มีเงิน
แบบคุณออยไม่ไหวค่ะไม่มีตังค์
ไม่มีเงินค่ะ
ช็อปปกติก็เลยเอาทำไมค้างไปอ๋อโอเค
อ๋อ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 
อ่ะ
เออช็อกเกินไม่มีเงินคุยเรื่องเงินไม่ได้เลยช็อกเลยตอนเนี้ย
ช็อตเลย อยู่ดีๆก็ช็อตเลยหุ่นช็อตเลย
แบบกระเป๋าตังค์ช็อต
ขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกการ donate สมัครสมาชิกขอบคุณสำหรับวันนี้ thank you thank you bye bye ค่ะ
ตอนนั้นจังสามารถพูดอย่างเงี้ย thank you ค่ะปีบี
Thank you thank you กับปีมี
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
ไอ้นี่เข้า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 
ไม่ใช่สาวช็อปเลยเอาไม่ต้องไม่ต้องถึงขั้นคุณออนก็ได้แค่แบบปกติอะ
อืม
โห
ปกติ
ช็อปออนไลน์อ่ะ
อ่ะอ่ะช็อปออนไลน์ไหมช็อปออนไลน์ก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะ
อาจจะช็อปออนไลน์ช็อปออนไลน์ก็ช็อปปกติบุเป็นพวกชอบดูมากกว่าพวกแบบ
ชอบ
Windows Shopping อ่ะไม่ค่อยชอบซื้อคือชอบเดินดูคือไปห้างกี่ทีก็แบบเออซื้อของอาจจะอย่างหนึ่งแต่ว่าเดิน
อ๋อ Windows Shopping
โอ้ยจำได้ตอนนั้นอะรู้รู้เพิ่งไปล่าสุดเลยไปกับบุไปห้างแล้วรู้ก็บอกบุว่าเอ้ยแบบบุพี่อะชอบเสื้อร้านนี้นะเออนู่นนี่นั่น
ดูประมาณครึ่งวัน <laughs> อ่า
แล้วก็บอกเดี๋ยวขอพี่เข้าไปดูหน่อยละกันนะแต่แบบเอ้ยไม่อยากได้เลยอะเดี๋ยวเสียตังค์พอเดินเข้าไปปุ๊บ
<laughs>
รู้อะยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะรู้ก็แบบอืมอืมแบบมีตัวไหนสวยไหมนะบุเดินมาพี่ตัวนี้โคตรน่ารักอะ
คือจบด้วยการไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าแบบเออ
ใช่
ก็ก็ดูแต่ก็ชอบดูอยากซื้อแต่ก็ไม่ได้ซื้อ
อืม ใช่นั่นแหละ
ก็คือเข้าร้านนู้นร้านนี้หลายร้านเลยแต่ไม่ได้ซื้อสักอัน
แต่คนที่พุ่งไวกว่าผมก็คือโซเดบุนั่นเอง
<laughs>
ใช่
เพื่อความสนุกสนานของการช้อปปิ้งนะคะ
และเอมมี่ล่ะ
อืม
อ๋อหนูก็เหมือนบูหนูชอบดูหนูไม่ชอบซื้ออะ
<laughs>
อืม
เพราะอะไรเพราะอะไร
แค่ดูก็อิ่มใจกดช็อปไว้ในตะกร้ากด
อ่า อ่
เฮ้ยใช่
เข้าไป
า
ปะ
ห้าสิบบวก
เฮ้ยโอ้โห
คือตอนนี้มันขึ้นแจ้งเตือนในแอปสีส้มๆว่าตะกร้าล้นอะกด
เออ มีข้อความมาค่ะ
add เพิ่มไม่ได้แล้วไปเก้าเก้าเก้าบวกชิ้น
โอ้โห เอาเลย
โอ
แล้วอะ
้
เฮ้ยอันนี้ก็เก้าเก้าเก้าบวกเหมือนกันในโอ้โหแล้วแล้วคนละจังอะคนละจังอะอะ
อืม
ในเกมนับไหม
ใน <laughs> ถ้าในเกมใช้เงินจริงก็นับนะ
คือปกติที่สายแบบช็อปข้างนอกเลยอะแบบไม่เดิน
อ่า
window shopping ไม่ออกจากบ้านไม่ออกจากห้องไม่เปิด <laughs> ไม่
ก็ ไม่ไปไหนเลย ไม่ ไม่มีเลย
ใช่เงินเลยแบบว่ามันไปลงกับเกมอะถ้าอย่างนั้นถือถือว่าอยู่ในในนี้ปะอยู่ในสายช็อปนะไม่แน่ใจ
แบบ มันก็ว่าซื้อเสื้อผ้าเครื่องประดับในเกมไหมหรือว่าอะไร
เอ่ม กาชาอะไรอย่างนี้เหรอ
โอ้กระชา
ใช่ใช่เออกาชาเอย
โอ้โหกาชา
อ่า
หรืออย่างนิกกี้แบบชุดใหม่มาก็ซื้อชุดใหม่ไอ้อย่างนี้ใช่
สายกาชา
อ่าถ้าชุดใหม่ในเกมหัวาใช่อยู่นะ
ใช่ไหม
ก็แนวพี่สาวสีส้มๆอยู่คนนึงเลยอะ
เออ อ๋อ อ๋อเอออันอัน
หัวส้มเหมือนกัน
ใช่
อันนั้น
เหตุการณ์ล่าสุดแบบขออนุญาตเผาตรงนี้เลย
เออ
<laughs> พี่สาวผมส้มๆแบบว่ารู้พาเขาไปเล่นเกมบางอย่างเกมธรรมดาธรรมดาที่มันเอาจริงๆก็ไม่มีอะไรเลยเกมนั้นอะ
อ่า
แล้วรู้ก็แค่แบบเข้าไปนั่งดูนั่งอะไรเล่นๆ
อ๋อ
<laughs> บุกกับเอมี่ไปเหตุการณ์ก็บอกว่าพี่เติมแน่เลยว่ะพี่เลยบอกว่า
เออ
เออสภาพมันสวยเกมเนี่ยอะไรเงี้ยอืมพี่เขาก็พูดว่าโอ๊ยฉันไม่สนหรอกนะเกมซื้อมือซื้อมือแบบนี้เนี่ยแกเดี๋ยวฉันก็ลบละ ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ก็แค่คาดคะเนเฉยๆว่าเดี๋ยวเขาเติมแน่เลย ตื่นเช้ามาปุ๊บเขาทักมาแกพี่มีเรื่องจะสารภาพ เดี๋ยวตอนแรกนึกว่าเรื่องอื่นลืมไปแล้วนอนไปคืนนึง พี่เติมเกมไปแล้วแกพี่ถามเติมไปเท่าไหร่ รอบแรกสองร้อยรอบสองห้าร้อย
หนักหนัก
แล้วตอนเนี้ยล่าสุดตอนเนี้ยคือทั้งหนูทั้งพี่ชี่คือไม่เล่นเกมนั้นแล้วอะ
อ้าว แล้วก็ขอบคุณมาเมียนแปนนะคะสำหรับค่าขนมพี่คนนะคะพี่สาวคนสวยพี่คนโอ้ยสาวสิว ได้เลยค่ะว่าไงคะ สวัสดีค่ะคนเก่งคนเก่ง
มามามาอ้อนเลยอืม
สำหรับวันนี้โซกี้อ่ะปะละปะปุ๊บปะรุปุ๊บปะ บ๊ายบาย